ตะกี้ได้ยินเสียงตีกันพอแม่มาเล่นด้วยกันอย่างสามัคคี เออ รู้จักกลัวด้วยเหรอ เมื่อกี้ได้ยินเสียงจามองมามีมามี อีโชต้องแย่งของเล่นแน่เลย ทำไมเธอเงียบอะฮะอ้วนทำไมเธอเงียบ ฮะ ทำไมเธอเงียบแล้วตอนเนี้ย เออ เปรี้ยวเหลือเกิน นักเลงประจำซอย